ผมต้องขอบคุณท่านนะครับที่ให้ความเป็นธรรมนะครับ แต่ตรงนี้ก็คืออยากให้ สอบ พยานนะครับ ว่าเหตุการณ์วันนั้นพฤติการนะครับ ว่ามันมี การกระทำความผิดใดบ้างนะครับ เบื้องต้นที่ทางผมดูจากคลิปนะครับในข่าวนะครับ อ้างถึงพยานแล้วก็อ้างถึงประจักษ์พยานนะครับ แล้วก็คลิปเคลื่อนไหวนะครับ ก็เป็นเรื่องของการบุกรุกแล้วนะฮะ เบื้องต้นนะครับ เพราะว่ารบกวนการครอบครองโดยปกติสุขนะครับ มีการเฟี้ยงไม้ม็อบเฟี้ยงราวตากผ้าเข้าไปนะครับเฟี้ยงก้อนหินนะฮะ ทำให้เกิดทรัพย์สินเสียหายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของทำให้เสียทรัพย์นะครับ มีการข่มขู่นะครับตาม 309 นะให้กระทำไม่กระทำการใดนะครับ มีการดูหมิ่นตาม 393 นะครับ ดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับ แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสนะครับ แล้วก็ มาตรา 83 ด้วยเพราะร่วมกันกระทำความผิด ถึงแม้ ทางคู่นี้แจ้งว่านะครับว่าไม่ได้บางคนไม่ได้ทำคือถือว่าใช้เจตนาคนอื่นเป็นเจตนาตนเองแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของซ่องโจร นะครับ เพราะการกระทำนั้นเนี่ย เจ้าที่เนี่ยก็สามารถมีอำนาจที่จะกล่าวโทษได้เลย แล้วก็สอบพยานหลักฐานนะครับ สอบวัตถุพยานอะไรเนี่ยก็สามารถดำเนินคดีได้เลย อยากให้ท่านให้ความเป็นธรรมแล้วเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน เพราะว่าตอนนี้สังคม จับจ้องเรื่องนี้อยู่ ผมเชื่อฮะผมเชื่อมั่นในเจ้าที่ตำรวจ เชื่อว่าท่านให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว เพราะว่าแต่มีข้อกล่าวหานะครับ อันนี้เรียนนะครับท่าน ที่เราเห็นไปเนี่ยมันมีอย่างเช่นข้อหาพกอาวุธมีดเนี่ยครับก็คือโดยไม่มีเหตุอันควรอันนี้มีเหตุนะครับท่านมันมีเหตุอันควร เพราะว่าเขาถูกเริ่มก่อนนะครับ อันนี้มันเรามองว่าไม่ใช่อันนี้เราพูดกันส่วนตัวก่อนนะฮะ ในส่วนที่สองเนี่ย ทำร้ายร่างกายเนี่ยหรือ ฆ่าโดยเจตนาเนี่ยผมมองว่าฆ่าผู้ใดโดยไม่เจตนามากกว่านะครับ แต่อันนี้ก็เป็นอำนาจดุลพินิจของท่านเดี๋ยวส่วนนั้นก็เป็นกระบวนการในชั้นศาลนะครับท่านแต่ยังไงก็อยากฝากท่าน ว่าทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยประชาชนก็ดูอยู่เชื่อว่าท่านให้ความเป็นธรรมแน่นอนนะครับ ครับ ครับท่าน
ทีนี้ทั้งนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของพยานหลักฐาน
ครับท่าน
ที่ เรากำลังรวบรวมอยู่
ครับ
ก็ เดี๋ยวนี้จะ ขอให้ดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ
คือเบื้องต้นก็ขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามหน้าที่เลยนะครับ ว่าเป็นเรื่องกล่าวโทษเพราะพฤติการเนี่ยมันเป็นอาญาแผ่นดิน มันไม่จำเป็นต้องมีผู้มาร้องทุกข์นะครับ มันเป็นเรื่องของการกล่าวโทษได้เลยพฤติการนะครับ เพราะว่าเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับ ตามปวิทยานะ ทีนี้เสร็จในส่วนนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่เหตุมันเกิดเร็วนะครับ แล้วบางทีทางประชาชนเนี่ยผมอยากให้ภาพลักษณ์ตำรวจของเราออกมาเนี่ยให้ความเป็นธรรมซึ่งประชาชนเชื่อมั่นในเจ้าที่ตำรวจ แล้วเชื่อว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ แล้วก็เชื่อว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยเจ้าที่คงจะมีการดำเนินคดีทั้งสองฝ่าย นะครับ เพราะว่าฝ่ายนั้นก็อย่างน้อยๆเนี่ยผมเห็นแล้ว6ข้อกล่าวหา นะครับ ในเรื่องซ่องโจรด้วยอะไรด้วยนะครับส่วนในส่วนการต่อสู้ในทางคดีใดๆนั้นนะก็เป็นเรื่องของหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับ เชื่อว่าท่านให้ความเป็นธรรมก็ อยากจะชี้แจงให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าไม่ใช่เจ้าที่ไม่ได้ปฏิบัตินะเพียงแต่ว่าเจ้าที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คงจะสอบพยานนะครับหลายๆปากอยู่ เชื่อว่าอีกไม่กี่วันก็คงมีข้อกล่าวหาของฝั่งคู่กรณีมานะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับ ที่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนนะครับ ขอบคุณท่านครับ
ท่านผู้กำกับฮะด้วยความเคารพฮะจำเป็นไหมทางที่ทางผู้ต้องหาเนี่ยที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาแจ้งความดำเนินคดีทางตำรวจเองเนี่ยสามารถที่จะกล่าวโทษร้องทุกข์
เจ้าที่จะชี้แจง
ครับกรณีก็เป็นคดีอาญาแผ่นดิน
ได้
ครับท่าน
ก็ ถ้าผู้เสียหายไม่มาร้องทุกข์ด้วยตนเอง ตำรวจเองก็ไม่
ครับท่านครับ
ตรงนี้สามารถทำได้เลยใช่ไหม
สามารถครับแต่ว่า ในเบื้องต้นที่ในวันเกิดเหตุ
ครับท่าน
คุณแม่ของ
ครับ
ผู้แทนเนี่ย
ครับ
เขาแจ้งว่าเดี๋ยวจะมาร้องทุกข์
อ๋อ
ซึ่งก็ได้มีการติดต่อทางตำรวจอยู่ตลอด
อ๋อครับ
นะครับติดต่อพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีอยู่ตลอด
ครับ
ว่าจะมาร้องทุกข์
ครับท่าน
อืม
ซึ่งในระหว่างที่รอเนี่ยตำรวจก็ไม่ได้เพิกเฉย
อ่าครับ
เราก็พยายามรวบรวมพยานหลักฐานไป
ครับท่าน
เพราะไม่ว่าใครจะแจ้งก็ต้องใช้พยานหลักฐานประกอบ
ครับท่าน
นะครับ
ครับ
ในวันนี้ก็ถ้าประสงค์จะร้องทุกข์เราก็ยินดีจะรับฟังร้องทุกข์
ก็ในส่วนของคุณแม่นะครับเดี๋ยวผมขอเรียนแจ้งท่านผู้กำกับด้วยความเคารพนะครับท่านเขาเป็นชาวบ้านเนี่ยอาจจะได้เป็นแค่พยานมีการให้ถ้อยคำตรงนี้ขอให้เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่เลยในการกล่าวโทษนะครับก็ดูตามพฤติการว่ามีข้อหาอะไรบ้างที่หมิ่นเหม่และเข้าข่ายนะครับท่านเพราะผมเชื่อว่าตอนนี้ทางสน.เพชรเกษมเนี่ยน่าจะกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่แต่เบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีการสื่อสารกันคลาดเคลื่อนนะฮะว่ามีคุณแม่จะมาร้องทุกข์ซึ่งจริงเนี่ยเจ้าที่ทำได้เลยแต่ด้วยเจ้าที่เนี่ยก็รอฟังการให้ถ้อยคำแค่นั้นเชื่อว่าตอนนี้ทำอยู่และอีกไม่กี่วันเนี่ยเชื่อว่าจะมีข้อกล่าวหาออกมานะครับของฝ่ายคู่กรณีหลายข้อหา
เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่รวบรวมหลักฐานนะฮะมันน่าจะเข้าข่ายผิดอะไรมั้งฮะกับ6ท่านที่ร่วมก่อเหตุนะ
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนในภาพรวมนะครับว่า
ครับ
คดีนี้ ในส่วนของท่านเนี้ยก็มีความผิดกฎหมายอาญา
ครับท่าน
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
เราก็ได้ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานมาโดยตลอด
ครับท่าน
มีพยานหลักฐานบางอย่างซึ่งต้องรอ
อืม
ต้องขยายผล แต่ว่าในส่วนที่ว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจะมีการประชุม
ครับ
พนักงาน
ครับ
เพื่อพิจารณาโดยละเอียดและถี่ถ้วน
ครับท่าน
โดยจะดูหลักฐานประกอบด้วย
ครับ
ก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหานะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
ถูกต้อง
ผมยืนยันว่าเราจะเร่งดำเนินการ
อืม
โดยความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับจะไม่ทำโดยใช้
อืม
อคติกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
ครับท่าน ครับ
นะครับโดยดูพยานหลักฐานเป็นสำคัญ
ไม่ได้เป็นการประวิงเวลาหรือ
ไม่มีครับ คดีนี้เป็นคดีที่
ใช่ อยู่ในความสนใจของประชาชน
ประชาชนให้ความสนใจ นะครับแล้วก็ เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อยของสังคม
ถูก
นะครับ
ครับ
ไม่ต้องให้ใครมา กำชับอย่างนี้เลย
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งดำเนินการอยู่แล้วแต่
ครับ
ในการเร่งเนี่ย ก็ต้องเร่งโดยถูกต้องนะครับไม่ใช่เร่งแบบเร่งรีบ
อืม
ก็จะเป็น
การสืบสวนเนี่ยพบไหมว่า6คนเนี่ยเคยมีประวัติหรืออดีตในการก่อเหตุในลักษณะเดียวกันหรือว่ามีความผิดต้องโทษมาไหม การสอบสวนนะฮะ
ในส่วนของผลเนี่ยผมขออนุญาตไม่นำเรียนนะครับแต่ในส่วนของการดำเนินการมีครับ
สืบอะ มีหมายความว่าเคยมีประวัติใช่ไหมใน6คนเนี่ย
ผมขออนุญาตไม่ตอบเรื่องผลนะครับ แต่ว่าการดำเนินการเนี่ยเราดำเนินการครับ
มีการตรวจสอบใช่ไหม
เราดำเนินการอยู่แล้วครับ
มีข่าวว่า1 ใน 6ที่เป็นคู่กรณีเคยทำร้ายตำรวจเพชรเกษมตรงนี้มีข้อมูลไหมท่าน
ตรงนั้นอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบครับ
ครับ
มีการตรวจสอบครับ
มีการตรวจสอบในคดีดังกล่าวใช่ไหม โอเค
ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าอย่างที่ผมนำเรียนนะครับ
คือ ครับท่าน
มัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยในสังคม
ครับ ครับท่าน
มันเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องมาดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
เราตั้งใจทำแต่ว่าขอเวลาให้เจ้าหน้าที่อีกนิดนึงนะครับเพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ยมัน
ครับท่าน
กระจัดกระจาย
มันยังไม่ครบถ้วน
นะครับแล้วก็พยานหลักฐานบางส่วนเนี่ย ต้องใช้พยานหลักฐานจากผู้เชี่ยวชาญ
ครับท่าน
ซึ่ง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะต้องไปประสานพยานหลักฐาน
ครับ
ขอเวลาอีกนิดนึง
ครับท่าน
กลุ่ม 6 คนเนี่ยเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลไหมในพื้นที่
ยังไม่ขอตอบ มีการดำเนินการในส่วนของการรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีอยู่แล้วครับแต่ว่า ข้อกล่าวหาที่จะแจ้งอะไรก็แล้วแต่อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะขออิงพยานหลักฐานเป็นหลัก
ครับท่าน
นะครับ จะรอบคอบแต่รวดเร็วครับ
คืออย่างนี้ในเบื้องต้นเดี๋ยวชี้แจงให้ทางเจ้าที่ก่อนนะคือในการทำการสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่นะครับไม่ได้นิ่งนอนใจนะเพียงแต่ว่าขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานใดๆเนี่ยต้องให้รัดกุมนะครับในชั้นพนักงานสืบสวนสอบสวนนะแล้วก็หัวหน้าสถานีเนี่ยก็คือผู้กำกับท่านก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายส่วนการจะแจ้งข้อกล่าวหาใดเนี่ยท่านก็ต้องดูตามพยานหลักฐานที่สมบูรณ์นะครับมันไม่ใช่การประวิงคดีใดๆเพียงว่าคดีนี้เป็นคดีที่ให้ความสนใจกับประชาชนนะครับท่านไม่นิ่งนอนใจแน่นอนและเชื่อว่าเพชรเกษมนะครับโดยผู้กำกับนะครับวิสิตนะครับก็ยังไงท่าน ให้ความเป็นธรรมแน่นอนเพราะว่าผมดูจากที่การพูดคุยกับท่านเนี่ยท่านกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาตามจริงนะครับเพื่อให้เกิดความรอบคอบวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านเจ้าหน้าที่นะครับที่ให้ความเป็นธรรมประชาชนขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับท่าน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
โอเคนะ